สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำ Lato Lato เป็นของเล่นแผงนะ หาซื้อตามร้านค้าทั่วไปนะครับ 20 บาทเองชุดนี้ มีมาให้อยู่ด้วยกันทั้งหมด 6 สี แกะตรงไหนโอ้นี่ไง ชุดนี้ก็เป็นแบบ เล่นง่ายๆนะ คือเอาไว้ใช้หนีบกับนิ้วมือนี่ครับไง หนีบกับนิ้วมือนะ แล้วก็ แกว่งๆแบบนี้แหละ ผมก็เล่นไม่เป็นนะ ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวลองมาดูสีอื่นบ้าง ไม่ใช่ ลืมไปว่า เป็นถุง ใส่กาวเอา ไงครับหนีบอย่างนี้นะ เอาไว้หนีบกับนิ้วมืออย่างนี้แหละ แล้วก็โยนแป๊กแป๊กแป๊ก รู้สึกว่าข้างขวานี้เล่นง่ายกว่านะ เมื่อกี้เล่นทางซ้ายมันก็เลยติดติดขัดขัดสักนิดนึง มาดูสีชมพูกันบ้าง แกะทางไหนเนี่ย มันมีแกะอยู่นะ โอ้นี่ไง ชุดนี้ทำมาให้เล่นง่ายนะ นี่ไง เดี๋ยวสายมันพันครับ หนีบอย่างนี้นะ แล้วก็แกว่งแกว่งอย่างนี้แหละ โยนแกว่งแกว่งแกว่ง คือผมก็ทำแบบเก่งๆไม่ได้นะ อย่างเขาเก่งๆไม่ได้มาดูสีอื่นบ้าง เหมาะให้ ทุกเพศทุกวัยนะ เราเอาไปเล่นกันได้ครับ เล่นได้ทั้งครอบครัวนะ ชุดนี้ ลองไปฝึกดูนะ วิธีใช้งานก็ง่ายมากเลย แค่หนีบนิ้วก็ได้แล้วไง หนีบนิ้วแล้วเราก็แกว่งแกว่งแกว่งอย่างนี้แหละ คือแต่ผมทำให้มันเป็นวงกลมไม่ได้นะ หมุนตีลังกาขึ้นไปด้านบนไม่ได้เลยชุดนี้ คือยังไม่ได้เก่งพอนะครับ มาดูสี ถัดไปกันบ้าง สีเหลือง แกะทางไหนเนี่ย โอ้นี่ไง มีมาให้อยู่ทั้งหมด6สีด้วยกันนะครับ ชุดนี้นะ 20 บาทเอง นะคือก็ลองไปเดินเอาชุดนี้พันแล้ว ผ่านไปเลย มาดูสีสุดท้ายกันบ้าง มี6สีให้ได้เลือกเลยคือครับ คือชอบสีไหนก็ จับไปเลยนะ ชุดนี้ ก็ลองไปหาเดินดูตามตลาดนัดนะครับ หรือร้านค้าทุกอย่าง 20 บาทนะ ไปหาดูกันได้ เล่นง่ายๆครับ แต่ถ้าจะให้เล่นแบบ ยากๆเหมือนคนอื่นเขาเล่น ผมก็ทำไม่ได้นะ เพิ่งจะหัดเล่นเมื่อกี้นี้เอง คลิปหน้า กลับมาพบกันใหม่อีกนะครับ